โอเคครับผมวันนี้จะมานำเสนองานชีวะนะครับ โดยเป็นเรื่องกล้วยครับ สมาชิกมีดังนี้นะครับ
กล้วยเป็นไม้ล้มลุกมีลักษณะเด่นมากมาย แล้วก็มีหลายพันธุ์ในไทยนะครับ เช่น กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม กล้วยไข่ แล้วก็ส่วนประกอบของกล้วยมีดังนี้ครับ
ต่อไปจะเป็นส่วนของใบนะครับ ซึ่งใบตะกล้องมาเนี่ยตะกล้อง ส่วนของใบกล้วยจะเป็นใบเรียงเดี่ยว ซึ่งลักษณะของใบนั้นจะมีขนาดยาว 1-2 เมตร และมีสีเขียวเข้ม โครงสร้างของใบ1ก็คือก้านของใบก้านของใบตรงนี้ครับ ก้านของใบนี้จะทำหน้าที่ในการยึดใบเข้ากับลำต้น ก้านของใบนี้ใช้ทำเครื่องเล่นได้ครับ ฉับโผงครับฉับโผงครับ และก็ต่อไปจะเป็นในส่วนของกาบใบกาบใบคือตรงนี้ครับ ซึ่งจะเป็นส่วนที่ห่อหุ้มลำต้นเทียมเอาไว้ และอย่างสุดท้ายก็คือเส้นกลางใบครับ เส้นกลางใบตรงนี้ครับร่องนี้ครับเส้นกลางใบ เส้นกลางใบนี้งั้นจะช่วยทำให้ใบแข็งแรงครับผม และนี่คือส่วนใบจบแค่นี้ครับ
ครับในส่วนของลำต้นนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูเลยนะครับ ลำต้นนะครับ จะมีเส้นรอบวงประมาณ30เซนติเมตรนะครับ โดยในนี้จะมี เขาจะเรียกว่าเง่านะครับ เง่าด้านบนของเง่าจะมีตาและปล้องนะครับ โดยตาและปล้องจะมีแป้งเป็นส่วนประกอบที่ทำให้เง่าเจริญเติบโตเป็นก้านนะครับ เป็นใบ ครับ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเดี๋ยวค่อยไปเจอกันอีกทีตอนเช้านะครับ
สวัสดีครับ ก็มารายงานต่อจากน้องเตอร์ เมื่อกี้คราวที่แล้วน้องเตอร์รายงานไปก็น้ำท่วมต้นไม้ตายหมดเลยนะครับ แต่ว่านี่มันก็กลับมาแล้ว โอเค ส่วนของผมเป็นส่วนรากนะครับ รากของต้นกล้วยเป็นรากฝอย นี่มา รากของต้นกล้วยเป็นรากฝอยนะครับ แล้วก็ ปกติจะอยู่ไม่ลึกมากจากดินนะ ประมาณ 20-40 เซนติเมตร แล้วก็ ระยะการกระจายตัวของรากก็ประมาณ 1-2 เมตรนะครับ จากลำต้น ถึงรากมันอยู่ใต้ดินผมก็ ตอกขึ้นไม่ไหว ดู นั่นแหละ เดี๋ยวผม ติดรูปให้นะครับ
โอเคครับ ในส่วนต่อไปคือส่วนของผลของกล้วย กล้องแพนมาครับกล้องครับ นี่คือส่วนของผลกล้วย ซึ่งผลของกล้วยก็คือ ในผลของกล้วยเนี่ยจะมีลักษณะเป็นทรงกระบอกมีความโค้งเล็กน้อยครับ มี ความยาวประมาณ 10-30 เซนติเมตรซึ่งขึ้นอยู่กับพันธุ์ของกล้วย แล้วก็ตอนที่มีลักษณะดิบครับ มันก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตอนที่มี สุกตอนที่สุกก็คือจะมีลักษณะเป็นสีเหลืองอ่อนครับ มีรสชาติอมหวานครับ แล้วก็ในส่วนของเมล็ด เรื่องกล้วยนั้นจะ ขึ้นอยู่กับพันธุ์ของกล้วยครับว่าจะใหญ่หรือไม่ใหญ่แค่ไหนนั่นเอง นี่คือกล้วยที่ผมมีณตอนนี้ที่ผมมาถ่ายครับผม มันจะมีเป็นอยู่3หวีครับผม ขอบคุณครับ
โอเคนะครับ ดอกนะครับ ดอกต้นกล้วยนะครับ หรือว่าปลีกล้วย เป็นดอกทรงกระบอกที่มีสีม่วงแดง แล้วก็มีดอกย่อยด้านในนะครับ เป็นดอกสมบูรณ์เพศนะครับ ดอกกล้วยเนี่ยสามารถเอาไปปรุงอาหารได้หลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แกงทอด ผัดหรือยำนะครับ แล้วก็สวนที่ผมมาเนี่ยไม่มีดอกกล้วยนะครับ ก็เลยจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ โอเคครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ดูจนจบกับการนำเสนอวิชาชีววิทยาศาสตร์เรื่องกล้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ